แล้วหลวงพระบางก็2 โล วันก็อย่างเงี้ย พอสัก5 โมงเย็นปุ๊บมืด
ฝนตกอีกเหรอ เออตีหงสารกับฝนตกนะเหมือนกัน
กลางคืนกันนะ ออกหลาม อีกที่อร่อย
เขาบอกว่า
นี่ก็สีหอม
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้อะไรนะยำปลาน้ำโขงใช่ไหม
ข้าวตรงกลาง
ข้าวข้าวครับ
พูดเอาแต่เสียงไง อันนี้จะเป็นเมนู signature ของเขานะคะ
อันนี้คือ น้องบรรยาย
นี่คืออ้อหลาม
อ๋อ
นี่เป็นชิ้นมาชิ้นหวย
เขาบอกว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ มาในกระบอก ไม้ไผ่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ เส้นเขาจะใหญ่ๆแบนๆตำหลวงพระบางของแท้นะคะต้องมากินที่หลวงพระบาง ชิมนี้ชิมนี้ ชิมนี้มาอร่อยไหม อร่อย
วันนี้ค่ะจะเริ่มทุกวัดเลยนะคะ
วัดพระธรรม วัดพระธรรมวัดพระธรรม
เมื่อกี้เน
เดี๋ยวโปรแกรมเที่ยวของเรานะคะ จะไปให้ครบทุกที่แต่เราจะสลับกันนะคะ ใช่ถูกต้องจริงๆถ้าเราไม่ไปแลกตังค์ก็คือที่ไปเลี้ยวขวาเลยก็เจอโรงแรม แต่เราไปแลกตังค์
โอ้กางเกงช้าง
ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมสุดท้ายของวันกลับนะคะ วัดวิชุนราชหรือพระธาตุปากโม นะคะ วัดนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็สำคัญที่อยู่หลวงพระบางนะคะ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็คือคนจะเต็มนะคะ ทั้งคนมาทำบุญแล้วก็ทั้งคนมาเที่ยว โซนที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นโซนของในตัวเมืองโซนมรดกหลวงพระบางถ้าเป็นโรงแรมระดับ3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวนะคะก็สร้างให้เป็นหลายๆหลังสร้างให้เป็นหลายๆห้องนะคะ ร้านขายเนี่ยก็ไม่รับโทรศัพท์เองจะถามว่าเปิดร้านไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปแลกร้านทองเลยนะ เนี่ยร้านดาวเนี่ย จอดเนี่ยก็ต้องเข้าร้านดาว
กาแฟ
กาแฟดาว เพื่อนดาวกันไหน ตรงซ้ายมือตรงนี้เป็น โรงแรมนะคะ ระดับ 5 ดาว ซึ่งเมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลเก่าของฝรั่งเศสนะคะ
อยากมาร้อนก็มา
เลี้ยวขวาอยากมานอนเหรอคะ
ถ้าอยากมาหลอนก็มานอนที่นี่
มีใครอยากมา
เจ้านายพี่เล่าให้ฟัง
ถ้าคนไทยไม่เคยเข้านะ เสนอให้ราคาถูกก็ไม่มีใครนอน
เจ้านายพี่เคยมา เจ้านายพี่บอกว่าอะไรนะ ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะทั้งคืนเลย เลยแล้วตอนเช้ามาก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้องนี้คือห้องคลอดเก่า ห้องที่เจ้านายพี่นอนเนี่ย
จอด จะจอดข้างหน้ารถ
เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย The Ghost พักผ่อนไหม
วีโก้ได้ไหม เพราะเราจะได้มาข้างหน้าจะได้เลทดี
พิสูจน์ไหม
จอดข้างหน้า
ประสู
นี่
ห้องปาดห้องผ่าตัด
ห้องประสูติ
เดี๋ยวคำล่าเดินลงไปถามก่อนเนาะเพราะว่าตรงนี้จอดรถทางยม แล้วมื้อที่สองคำล่าจะพาคณะมาทานใกล้ๆโรงแรมนะคะมีร้านกาแฟอยู่แล้วก็มีอาหารเช้านะคะวันที่สองคำล่าจะมาทานอยู่ที่ใกล้ๆโรงแรมซ้ายมือเป็นโรงแรมสันตินะคะเป็นโรงแรมของเชื้อเจ้าหลวงพระบางแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนลาวก็ไม่ได้นับถือ
นี่ชอบดัง อันนี้ประสู
เจ้ากันแล้วนะคะ
ระวัง ระวัง
เนี่ยโซนนี้ก็จะถ่ายรูปเช็คอินกันได้เนี่ยรถคันสีแดงเนี่ยนะคะ
ปลาขันจกเลยพันใจ
คันนี้จอดตลอด
เนี่ยค่ะร้านกาแฟ
คันนี้จะจอดอยู่ริมถนนนี้ตลอด
ใกล้ๆโรงแรมของเรานะคะเดินมาตรงนี้ก็ได
อันนี้สุริ
้ ตรงนี้ก็ได้นะคะโรงแรมของเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ
หน้าวัด
เป็นหน้าแสงโซ่โอเค ถึงแล้วโรงแรมของเรา ซ้ายมือนะคะใครจะใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้า
พระกำลังปีนเลยนนท์
ตื่นแล้วก็ออกเดินมาตรงนี้เลยเราก็พาจะเดินเส้นนี้นะคะ
เนนกำลังปีน เนี่ย
พี่ไปอยู่แม่น้ำพานรอถึงพอปุ๊บพี่ก็ขึ้นมาเลี้ยวรถเนี่ยถึงจะพาลูกค้าเดินมาฝั่งนี้ พี่ก็ไม่ต้องวนรถหลายรอบ
จอดริมน้ำคานก็โอเคเหมาะอยู่กว้างดี
อันนี้ผมต้องเล่นกับฝรั่งเนาะ
เดี๋ยวรถตู้จะจอดให้เราลงข้างหน้าแล้วก็เดินไปนะคะเพราะว่าข้างหน้าเขาปิดถนน ค่ะ ค่ะ นี่ คือตอนเย็นบ่าย 3ไปคือตรงนี้เขาไม่ให้รถวิ่งแล้วพี่เคลียร์รถออกให้หมด
เอาอันหนูกู้ได้ต่อรหัส
กลับเข้ามาก็คือจอดริมแม่น้ำคานเราเดิน
ค่ะ
พรุ่งนี้ตอนเช้าถึงจะเข้าพิพิธภัณฑ์ เพราะวันนี้เราเลท
ค่ะ
โอเคลงกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเนาะ
พี่ก่อนถอนนะแม่
ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำลาวฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำโขง ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวคนมาเยอะไม่มีที่